เทศบาลเมืองหล่มสักโดยนายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักดำเนินการเปิดโครงการตลาดประชารัฐท้องถิ่นสุขใจณตลาดสดสักงอยโดยเพิ่มเวลาในการจำหน่ายสินค้าจากเดิมจำหน่ายเฉพาะช่วงเช้าเพิ่มเวลาจำหน่ายสินค้าตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาของทุกวันเพื่อให้ประชาชนได้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้านำไปสู่การมีรายได้เพิ่มมากขึ้นโดยได้รับเกียรติจากนายชนกมากพันธ์นายอำเภอหล่มสักเป็นประธานในพิธีเปิดตลาดประชารัฐท้องถิ่นสุขใจอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดให้บริการตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคซึ่งดำเนินงานในรูปแบบของประชารัฐส่งเสริมการเพิ่มพื้นที่ตลาดใหม่รวมทั้งขยายพื้นที่ตลาดเดิมสำหรับรองรับการจัดจำหน่ายสินค้าที่กระจายตัวอย่างทั่วถึงสามารถสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยรวมถึงกลุ่มอาชีพต่างๆได้มีโอกาสค้าขายมากขึ้นและลดต้นทุนทางการตลาดเปิดโอกาสให้กับผู้ค้ารายใหม่ได้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น